ก่อนหน้าที่
จะมาเจอโบต้าพีอ่ะ
โอ้เรากินยาวันละเกือบ 20 เม็ดเหมือนกัน
เกือบ 20 เม็ด
นะคะ 20 เม็ด
โอ
นะคะเพราะว่า
้
อาจารย์หมอให้ปรับสเตียรอยด์น่ะ high dose เลยนะคะเนาะแล้วก็ยาใช่เพราะว่าเราอ่ะ
โดสสูงสุดเลย
เฉพาะตอนแรกที่เราเริ่มทานเนาะเรากินของเอสของกล้ามเนื้ออ่อนแรงน่ะเกือบ 20 เม็ดนะคะก็คือกินมาก็บวมบวมบวมตลอดพอแต่เขาก็จะให้ค่าลดค่าอักเสบต่างๆมันลดลงแล้วให้คุมโรคได้ให้
อืม อืม
มันส่งไปถึงกล้ามเนื้อของเราให้มันแบบตาไม่เหลอะไรอย่างเงี้ยให้แบบ
อืม เออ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 
มือมันมีแรงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เออแล้วตอนนี้เหลือยากินยากี่เม็ด
ก็ตอนนี้อาจารย์หมอปรับลงก็เหลืออยู่ประมาณของโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงอ่ะเหลืออยู่ประมาณ
อ่ะ
5 เม็ด
อืมแล้วตอนนี้กินโปรตีนวันละกี่เม็ด
ซองนี้นะคะตัวนี้ 5 แคป นะคะ
ต่อวัน
ใช่ค่ะ 5 แคปต่อวันแล้วก็ถ้าเป็นวันไหนที่รู้สึกเพลียมากๆนะคะด้วยความที่เราแบบว่าเราไม่เหมือนคนอื่นนะแม่เราแบบเราเพลียบ่ายๆเงี้ยเราก็จะเพิ่มไปอีก
อ่ะ อืม
2 แคปช่วงบ่ายๆนะคะเนาะนั่นแหละค่ะนี่เลย
เออกินเออสุดยอด